นี่เราอยู่บนรถแล้วนะ เราอยู่บนรถแล้ว เดี๋ยวเราจะไปกันแล้ว ทุกคนตอนนี้เรามาถึงวัดสีเมืองนะทุกคน
คนละหนึ่งอันค่ะ ท่านละหนึ่งอันรับแล้วแล้วก็มารับเทียนกลับบ้านเลย ผู้บริจาคตามศรัทธานะคะ อันนี้กระเจ้ากระเจ้าไปจ่ายค่าฟืนค่าไฟค่าน้ำนะเจ้า
เรารับคนละหนึ่งอัน
ครอบครัวเราเดินทางปลอดภัย
บริวารกฐิน
ทุกคนนี้นะจะเป็นอุโบสถสวยมาก
มีจตุปัจจัยอีก 200,000 กีบสาธุ
เหลือง ทอง
ขอให้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นภารวะปัจจัยคำจุนนุนส่งให้มีอานิสงส์เกิดขึ้นแก่ครอบครัว
อันนี้เขาก็จะ ทำบุญนะถวายปัจจัยอะไรอย่างเงี้ย
ปรารถนามนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติและพระนิพพานสมบัติก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาขอให้เจริญเจริญในหน้าที่การงานการเงิน
โอ้ยนี่ต้องถอดรองเท้า ในข้างในนะทุกคน
เก็บไก่นะคะ ขอพรขออะไรเสร็จแล้วก็วางไว้ตรงนั้นเลย เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ไปเก็บเองนะคะ
อันนี้โซนที่เราไหว้เมื่อกี้นะทุกคน คือเขาจะแบ่งโซนกันตรงนู้นน่ะจะเป็นโซนผี ตรงเนี้ยจะเป็นโซนพุทธนะ ก็คือตอนเนี้ยเขาจะแยกกัน แล้วก็ที่เราไหว้เมื่อกี้อะไหว้ขอพรอ่ะ อันนั้นจะเป็นรูปปั้นของเจ้าแม่ศรีนะ สวยมากเขาอันนี้จะเป็นด้านหลัง เมื่อกี้เราเข้ามาด้านหน้า อันนี้จะเป็นต้นไทรเหรอ ต้นอะไรอ่ะ ตามประวัติที่แบบเล่ากันมานะทุกคนก็คือแม่ศรีเขาก็จะเป็นผู้หญิงธรรมดานี่แหละ แล้วเขาก็ตั้งท้อง แล้วเขาก็คือเสียสละอุทิศตนเพื่อที่จะเป็นแบบ ผู้อารักขาเมืองเวียงจันทน์ก็เลยแบบกระโดดลงเข้าไปในหลุมอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ก็ต่อมาก็ได้มีการสร้างเมืองสร้างวัดเพื่อที่แบบว่ารำลึกถึงนะทุกคน ก็เลยกลายเป็นวัดศรีเมืองที่แบบว่าใหญ่ขนาดนี้เลย จนตอนเนี้ยก็วัดศรีเมืองอ่ะกลายเป็นวัดที่แบบว่าสำคัญที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดของเวียงจันทน์ชาวเวียงจันทน์อ่ะต้องมาเคารพ กราบไหว้แล้วก็ทุกคนที่มาเที่ยวมาขอพร หลักๆเลยที่มาขอพรกันเขาก็จะมาขอพรเรื่องลูกกันนะอันดับต้นๆและที่สำคัญที่ห้ามขอก็คือห้ามขอเรื่องความรัก ตอนนี้เราก็ไหว้กันเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปที่อื่นกันต่อนะ เตรียมขึ้นรถตู้ ทุกคนตอนนี้เรามาถึงวัดสินชัยยารามนะทุกคน กินอิ่มมาน้องง่วงนอนนะ
นอน
นี่ นี่เดี๋ยวผู้หญิงทุกคนนะต้องใส่ผ้าซิ่นเข้าไปนะ เป็นสวนธรรมที่แบบว่าอยู่ในป่าที่เขาจะคงรักษาแบบธรรมชาติ ก็คือสร้างวัดไปพร้อมกับการดูแลป่าไม้ไปด้วยนะทุกคน อันนี้คือเขากำลังจะสร้างโบสถ์ใหม่นะทุกคน อันนี้เป็นมะละกอพันธุ์สีทองนะทุกคน ก็คือเป็นความเชื่อของคนลาวมะละกอสีทองแล้วก็ไปปลูกแล้วคือแบบลูกดกๆอ่ะ จะ มั่งคั่งมั่นคงนะทุกคน เดี๋ยวเราก็ลงไปกันต่อ อันนี้จะเป็นจุดที่1นะทุกคน เขาก็ให้เราไหว้มือได้เลย พระพุทธรูปเขาปิด หูปิดตาปิดจมูกไว้ก่อนนะทุกคน เพราะว่า เดี๋ยวเขาก็จะมีพิธี เปิดเนตร แล้วเขาก็จะ ทำการเปิดนะทุกคน เป็นพระพุทธเจ้าจำลองนะทุกคน เห็นองค์ที่ยืนอยู่ก็คือตอนที่พระพุทธเจ้าประสูติ แล้วก็เป็นพระมารดาของพระพุทธเจ้านะข้างบน ข้างในจะเป็นแบบใส่บาตรสวรรค์ จะเป็นความเชื่อเป็นพิธีของฝั่งเรานะทุกคน ก็เอาเงินไปใส่บาตรตรงนั้น ก็คือพอใส่ไปอ่ะ เราจะได้ขึ้นสวรรค์ ไปใส่บาตรสวรรค์ไป นู่น ไปใส่บาตรสวรรค์นะ อันนี้ก็คือสวนเวฬุวันนะทุกคน เข้ามาก็จะมีกว้างมาก เป็นพระพุทธรูปเยอะมาก 1,250 องค์ อันนี้ก็จะมีลานเหมือนแบบ ลานพญานาค ก็คือในความหมายของสวนเวฬุวันนะทุกคนก็จะสื่อถึงแบบเป็นวันที่แบบ พระสงฆ์มารวมตัวกันโดยไม่ได้นัดหมายนะ ก็คือคล้ายๆกับจำลอง สำหรับการเดินทางใครจะเดินทางมาที่วัดสินชัยนี่นะทุกคนก็คือว่าต้องมีรถส่วนตัว แต่ถ้าใครมาเที่ยวถ้าเช่ารถเนี่ยก็ขับมาได้นะ ถ้าใครมาตัวเมืองเฟืองอ่ะก็แวะมาได้ ก็คือการเดินทางอ่ะจะอยู่ห่างจากตัวเมืองเฟืองประมาณ 30-40 นาทีได้นะทุกคน ทางก็จะค่อนข้างลำบากนิดนึง อาจจะมีเป็นแบบว่าหลุมบ้างอะไรเงี้ย ต้องใช้เวลาเดินทางนิดนึงอ่ะ ก็คือ ยังไม่มีรถสาธารณะอะไรเข้าถึงนะ นอกจากรับจ้างหรืออะไรอย่างงี้นะทุกคน ก็โดยรวมวัดสินชัยก็จะเป็นวัดที่ เงียบสงบเป็นสถานปฏิบัติธรรม เชื่อกันว่ามี พญานาค ดูแลรักษาอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคน ตอนนี้เรากำลังจะข้ามไปแพแล้วนะทุกคน ทางแบบทุลักทุเลมาก
ที่เราเล่นน้ำ
นี่สะพาน ใช่ใช่อันนี้จะเป็นแม่น้ำลีก
แม่น้ำลีกนะคะข้างบนสวยนะข้างบน
นี่แม่น้ำลีกนะทุกคน
นะคะ ถ้าเรามาเป็นช่วง
ข้างบนจะเป็นเขื่อน
มีนาเมษาน้ำก็จะลดลงกว่านี้ แล้วก็น้ำจะเป็นสีใส
รถตู้เขาก็จะพาเรามาส่งตรงแพที่พักที่เราจะนอนคืนนี้นะ เดี๋ยวคืนนี้เราจะนอนแพริมแม่น้ำแล้วก็กินหมูกระทะกัน อันนี้เรากำลังจะเดินไปลงแพกัน โอ้โหน้ำแรงมาก พัก3คนเนาะ ในห้องหนึ่งแอร์เย็นมาก ห้องน้ำ นี่จะเป็นห้องน้ำนะ ห้องน้ำแบบก็ทรงแบบว่ายาวๆเลย มีกระจก มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย สวย วิวสวยมาก เรานอนดูวิวอย่างนี้ได้เลยนะ นอนดูวิว ไม่มี ถ้าใครจะมาให้มาช่วงแบบว่ามีนาเมษาน้ำจะลงนะทุกคน เห็นหินข้างล่างเลยสามารถลงเล่นได้ แต่ตอนเนี้ยน้ำแบบน้ำเชี่ยวมาก แล้วก็จะมีเรือพายมาเรื่อยๆนะ พายมาขายของอะไรเรื่อยๆ ไก่ย่าง ไก่ย่างน่ากินนะ
ย่างมีตัวเดียวแล้ว
เหมือนไก่บ้านไหมลุง
ไก่นี่ไก่เนื้อ
ไก่เนื้อเหรอ
ใช่หัวขาวอย่างนั้นนะ
เดี๋ยวเรามาชิมกันนะไหมคะ จะมีเรือพายมาอีกไหมอะคะ
ใจหายเลยบ้านเราสองขวด
จะมีเรือพายมาอีกไหมอะ
ขายของ
อ๋อ ไก่อร่อยมาก เขาหมักอร่อยมาก มีรสชาติเผ็ด แล้วก็หอม
ไม่สามารถ
เครื่องเทศอะไรอย่างงี้นะ
อ๋อรีวิวได้เหรอเบียร์
ได้
เบียร์ลาวนะรีวิวได้เหรอ
ได้
รีวิวได้แม่เหรอ แล้วรสชาติเป็นไงเหมือนเห็นคนกินก็บอกเขาบุเอามันจืดๆด้วย
ใส่พริกด้วยอ่ะทุกคน มันมีเห็นไหมเห็นเกล็ดพริกอ่ะ มีพริกด้วยอ่ะ
พริกเหรอ
อืม
เครื่องเทศเหรอ
ซอสเข้าตอนค่ะ ใช่ใช่ซอสค่ะเนี่ยเห็นไหมเห็นเกล็ดพริกอ่ะ อร่อย
อนุมาบ่อยสิลูก
อร่อย
ปีก่อนไปบ้าน เนี่ย ไปนอนอยู่ ไปนอนที่ป่า
ทุกคนตอนนี้หมูกระทะมาแล้วนะ เรากำลังตั้งวงกินหมูกระทะกันอยู่นะทุกคน หมูกระทะเราซื้อมา300,000 กีบนะทุกคนก็คือเซตหนึ่งอ่ะ300,000 กีบก็จะได้หมู3ชั้นเนื้อ แล้วก็ผักอะไรอย่างเงี้ยนะก็ตกประมาณ 300 กว่าบาทนะทุกคน
อ๋อขอให้มานี่ก็ย้ายย้ายนะเขามาเจ้าที่เขาเนี่ยนะเขามาตั้งนี่เขามา
เดี๋ยววันนี้เราก็จะจบกันด้วยหมูกระทะอร่อยๆ แล้วก็วิวสวยๆ หน้าแพของเรากันนะทุกคนดู สวยมากวิว ภูเขาน้ำ เรือ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะไปที่ไหนกัน เดี๋ยวไปชมกันอีกทีคลิปหน้านะ บาย
นี่ให้ใครอ่ะ ไอดินไม่กินไม่ใช่หรอหมูดินรออันนี้ใช่ไหมเต้าหู้ใช่ไหม
เราขอใช้
อร่อยไหมครับ ดูไอ้ดินดิ
โอ้ยยกถ้วยเลย
กินเก่งมากเลย
โอ้โหสุดยอด
เห็นไหมเห็นไหมน้องโชว์เลยน้องโชว์น้องกินโชว์
ร้านเราไม่อร่อยเนาะ
อืม
ซื้อกลับบ้านด้วยดีกว่า
อ้าม อร่อย
กินเก่งจริงๆของคนนี้นะ
กินข้าวล้ำแต่
ไอ้ดินเนี่ยไอ้ดินกินผักด้วยนะ
ไอ้ดินกินอะไรเต้าหู้กินเป็น